สวัสดีครับเพื่อนๆชาว DIY นะฮะตอนนี้ก็อยู่กับช่อง DIY Review ให้รู้กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็ในคลิปนี้นะฮะก็จะมานำเสนอวงจรหนึ่งนะฮะที่น่าจะมีประโยชน์ต่อผู้ใช้รถที่ชอบแต่งรถกันนะฮะ ที่ชอบแต่งเกี่ยวกับ ไฟหน้ารถนะพวก daylight อะไรพวกนี้นะครับ ก็สังเกตใช่ไหมฮะว่าชุด daylight ที่มีขายตามที่ต่างๆนะฮะส่วนใหญ่นะฮะก็จะ เขาจะแนะนำให้ต่อไฟบวกจ่ายให้ daylight จาก ACC นะฮะ หรือไม่ก็จากที่จุดบุหรี่หรือไฟเลี้ยงระบบเครื่องยนต์นะฮะเมื่อเปิดกุญแจอะไรพวกนี้ไฟมันก็จะจ่ายให้กันให้ daylight ทำงานใช่ไหม แล้วทีนี้ มันก็คิดว่ามันก็เป็นการยุ่งยากไปนะแล้วก็ในชุด daylight ของจีนนะที่ผลิตภัณฑ์ชุด daylight ของจีนนะมันก็จะมีระบบที่ว่าต่อกับขั้วแบตเตอรี่มา โดยตรงนะโดยใช้แรงดันการ ชาร์จของไดชาร์จเมื่อไฟมันเพิ่มขึ้นมากกว่า 13 โวลต์นะมันก็จะ เปิดการทำงานจ่ายไฟให้กับชุด daylight นะครับผม ซึ่งในตรงนี้นะ ผมก็พยายามคิดอยู่ว่าผมจะทำยังไงดีที่จะ ให้ได้ซึ่งมาการทำงานแบบนั้นนะครับ แล้วก็ผมก็ไปเจอกับวงจรหนึ่งนะฮะที่ใช้ทรานซิสเตอร์นะฮะ C1815 นะครับตัวนี้นะ ซึ่งตัวนี้หาได้ง่ายมากในบ้านเรานะฮะแล้วก็ในวงจร ตัวนี้นะก็จะเป็นวงจรที่ เป็นวงจรเกี่ยวกับชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เมื่อถึง โวลต์เต็มนะฮะมันก็จะตัดการทำงานนะฮะผมจึงได้นำวงจรในส่วนนี้ มาลองประยุกต์ใช้งานดูนะครับซึ่ง มันก็ใช้งานได้ดีนะ ถ้าหากว่าไปใช้กับ อะไรนะ ประยุกต์ให้มันทำงานแบบจ่ายไฟให้กับหลอดไฟหน้าหรือชุด daylight อะไรพวกนี้ โดยใช้แรงดันของแบตเตอรี่จำนวนโวลต์ที่สูงขึ้นนะครับผม ซึ่ง ตอนนี้ผมก็ได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้นะไม่ทราบว่าจะเห็นชัดกันไหมนี่นะครับ อันนี้คือการต่อประกอบชั่วคราวนะเพื่อให้เห็นภาพกันนะครับ อันนี้ก็ต่อตามวงจรเลยนะครับ วงจรเนี้ยเป็นวงจรจากต่างประเทศนะผมดาวน์โหลดมานะครับก็ลองเอามา ใช้งานดูนะครับ เป็นการต่อวงจรที่ต่อแบบง่ายๆเลยนะ นี่นะครับ แล้วก็มันจะมีอีกชุดหนึ่งที่ผมต่อไว้แล้วตอนนี้ผมเอาไปลองใช้กับที่รถของผมอยู่นะซึ่งก็ใช้งานได้ดีนะครับ นี่นะ ดูจากวิดีโอคงจะเข้าใจในการต่อนะครับ นี่นะเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่ง ก็มาดูที่ วงจรของมันเลยนะครับ นี่นะ ก็ต่อกันง่ายๆนะครับ ซึ่ง R2 เนี่ย เดี๋ยวนะหาอะไรชี้ก่อน R2 ตัวนี้จะเป็นตัวปรับนะครับผม ตัวปรับ ถ้าจะให้ดีถ้าเพื่อนๆจะทำนะถ้าหากว่าประกอบเสร็จแล้วไอ้ตัวเนี้ยตัวปรับ ก็ลองไปคีบที่แบตเตอรี่ดูแล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องยนต์รถดูนะฮะแล้วก็เอามิเตอร์จับดูโวลต์ด้วยนะครับ ซึ่งขณะที่เครื่องยนต์ทำงานเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ14โวลต์กว่าๆนะครับ ไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวปรับนะ ให้ปรับ หมุนซ้ายหมุนขวาก็ได้แล้วแต่ว่าถ้าหากว่าต่อขา VR เนี่ยข้างใดข้างหนึ่งไปต่อแบบไหนก็ตามก็ปรับซ้ายปรับขวาดูนะ ก็ถ้าหากว่าได้ยินเสียงรีเลย์มันทำงานดังคลิกนี่ก็หมายความว่าอันนั้นคือเริ่มทำงานแล้วแล้วลองหมุนปรับทวนกลับอีกทีนึง ถ้าหากดังอีกคลิกนี่ก็หมายความว่าตัวนี้ มันตัดการทำงาน ไม่ว่าจะเปิดหรือจะปิดนะตัวนี้ นี่นะครับที่ผมอธิบายนี่จะเข้าใจกันหรือเปล่าวะ นะ <laughs> เนี่ยครับก็ต่อตามวงจรเลยมันง่ายๆนะก็มีไดโอดอยู่2ตัว 1N4007 นะครับแล้วก็อันนี้ R1 นี่จะเป็น100 โอห์มนะครับใช้ขนาด 1/4 วัตต์ก็พอนะอันนี้ R3 10K นะครับต่อกับไฟบวกนะ แล้วก็ไฟบวกเนี่ย จะต่อตรงเข้ากับขาคอยรีเลย์นะครับ แล้วก็มี 1N4007 คร่อม กันกระแสไปตรงนี้ไว้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ก็จะมาเข้าที่ขา C ขา C นี่ต่อตรงๆเลยนะ ขา C นี่ต่อ ขา C จากทรานซิสเตอร์นะครับนี่นะ ดูจากตัวนี้นะ เนี่ยต่อตรงๆเลยนะครับ ต่อตรงๆที่ขาคอยเลยนะครับ แล้วก็ ขา E ขา E คือตัวนี้นะ อันนี้ผมติดกาวกับตัวรีเลย์ไว้หันหน้าด้านที่เป็นเบอร์ติดกับตัวถังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขา E นะต่อกับไดโอดไดโอดนี่ต่อ อนุกรมกัน2ตัวนะครับตามวงจรเลยนะครับ แล้วก็มาเข้าขา ข้างหนึ่งของไอ้ VR นะครับ นี่นะ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นต่อกับไฟลบเลย คือตามวงจรอ่ะคือ ไอ้สองขั้วเนี่ยบวกลบเนี่ยคือต่อกับขั้วแบตเตอรี่ตรงๆเลยนะนี่นะ ก็ผ่านฟิวส์หน่อยนึงนะครับผม ก็เป็นวงจรอะไรที่ง่ายๆนะฮะ เข้าใจกันไหมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะไปให้ดูการทำงานที่ตัวรถผมเลยนะ ตอนนี้ก็มาที่รถแล้วนะฮะก็ตอนนี้อยู่ข้างล่างนะเสียงรถลาอะไรมันก็เยอะเยอะ เยอะแยะหน่อยนะขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ก็จะเห็นมีตัวเนื้อที่ผมต่อทดลองใช้งานอยู่นะครับตอนนี้ นี่นะครับต่อกับขั้วแบตตรงๆเลยนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองดูอีกตัวกันเพื่อที่จะได้เห็นภาพนะครับ ครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ต่อเรียบร้อยไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็วัดไอ้มิเตอร์ด้วยนะตอนนี้สถานะแบตเตอรี่อยู่ที่ 12.63 โวลต์นะครับ แล้วก็การต่อนี่ผมต่อเรียบร้อยแล้วนะ อย่างเส้นนี้เส้นสีแดงเนี่ย อันนี้ต่อไปที่ขั้วแบตเตอรี่เลย นี่นะ แล้วก็สีดำไฟจ่ายเส้นนี้ ก็ต่อมาที่ขั้วแบตเตอรี่เหมือนกัน นี่นะขั้วลบ อันนี้ขั้วลบนะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยแล้วก็หลอดไฟที่ผมจะทดลองนี่ก็คือหลอดฮาโลเจนหลอดนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปติดเครื่องรถก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็ติดเครื่องรถเรียบร้อยนะผมตั้งค่าไว้ที่14โวลต์กว่านะครับนี่นะ พอไฟสูงถึง14โวลต์มันก็จะทำงานเลยนะ เห็นไหม ทีนี้เราก็จะมาลองดับเครื่องกันนะครับผม อ้าวดับเครื่องเสร็จปั๊บดับเลย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะพอดีไม่มีคนถือกล้องให้นะครับผม ตอนนี้ตั้งกล้องไว้แล้วนะเดี๋ยวผมจะไปติดเครื่องรถดูก่อนนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมพอถึงกำหนดที่เรากำหนดนะมันก็จะติดสว่างขึ้นนะครับ เอาใหม่นะครับ ดับเครื่องปั๊บมันก็ดับเลยนะครับ เห็นไหม ก็พอดีหลอดฮาโลเจนหลอดนี้มันน่าจะใช้วัตต์สูงเกินกว่าที่รีเลย์ของผมมันจะทำงานได้นะหน้า contact มันอาจจะละลายนะครับ <laughs> อ่ะเป็นยังไงกันบ้างก็ลองประยุกต์การใช้งานกันดูนะครับถ้ายังไงก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะ โอเคคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ